สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสักคนสักคนFC ทั้งหลายค่ะวันนี้น้องนุ่นสาวผู้ไทยคนนี้นะคะ หามาอยู่ ก็คือนี่เลยข้างหลังนั่นคือแก้วมังกรค่ะ แก้วมังกรอยู่โคกหนองนาน้องสีนุ่นเองนะคะบ่ได้อยู่ไกลอยู่ไกลเนาะนี่คนอาจจะเคยเห็นคลิปนึงไปได้ที่มันเขียวๆอยู่มารอบนี้ ซุกแล้วค่ะ เดี๋ยววันนี้นุ่นจะมาเก็บปัน FC เบิ่งเนาะผู้ใดอยากได้บ่คะ <laughs> เดี๋ยวนุ่นวาบส่งไปให้เนาะแล้วก็มื้อนี้เดี๋ยวพาไปอัปเดตหลายๆมองเลยเนาะเดี๋ยวมื้อนี้เขาก็พกกระยังแล้วก็มีดมาพร้อมที่จะปาดแล้วก็เก็บน้องนี่ก็จะมีอีพอกับน้องเวฟเนาะพี่จอยบ่ได้มานำกับคลิปนี้ว่าต้องขึ้นทอดได้จอยเนาะ <laughs> เดี๋ยวทาเบิ่งคลิปต่อๆไปเด้อค่ะโอเคเดี๋ยวเราจะสำรวจก่อนว่ามีจักต้นแล้วเราจะเริ่มเก็บจากต้นเลยนะไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่วันนี้ก็มากับคุณพ่อค่ะทักทาย FC หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC น้องสีนุ่น
เดี๋ยวมอบหน้าที่ให้ยี่พอ
อันนี้ก็
วันนี้เป็นเจ้าสวนเนาะเป็นเท่าแก่เก็บแก้วมังกรว่าซันเนาะ เป็นมาใส่สันบอย
ไปที่ตัว
เอาไปจ้าเวลาแล้วไปตัด
ตายคำหนึ่ง โอ้ย
วันนั้นคือยี่พอ ลูกนี้ นะคะ ไม่ว่าจะเก็บเนาะผู้ใดมากินนี่บอกแก้วมังกร
โอ้ยแซ่บเนี่ย
ดินอุดมสมบูรณ์ค่ะเรือเบิง FC ก็จะเห็นเนาะเฮือนของไทยเดิน เยอะเลย
มันกำลังออกมาหลายหลาย ตุ่มกำลังเป็นอีก เราก็ตัดได้เรื่อยๆ
หลายตุ่มมาซะ <laughs> เบาๆเพราะบันยังว่าหลายตุ่มมา
หลายหน่วย
เริ่มหลายหน่วยค่ะเพราะว่าอันนี้นึงเนาะเขาเอิ้นว่าอย่างฮือ
เราเก็บก่อนแล้ว
มันก็จะออกเป็นแบบหลายหน่วย อันนี้เขาจะเป็นพันธุ์เนื้อสีขาวเนาะบอกแม่นว่าเนื้อสีแดงเนาะนี่พอ
แม่น ของเฮามันก็ยังหน่วยบ่ใหญ่ปานใดครับ
แต่ว่าเขาปลูกแบบธรรมชาติเนาะบ่ได้ใส่สารเคมี
เฮา โอ้ นี่สุกแล้วเบิ่งบีบจนนั่นน่ะ จนน่วม
นี่ค่ะ นี่แบบปลูกธรรมชาติบ่ได้ใส่สาร
บ่ได้ใส่หยัง
เคมีหยังเลยเนาะกับปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยหยังสินะคะ นี่ก็เลยมันก็คือธรรมชาติมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่เนาะก็พอให้แบบมันหลังเฮอ
โอ้สุกแล้วนุ่นสุกแล้ว
หลังเฮอนี่มันออกหลายก็ได้คุณยายเอาไปขายอยู่หน้าเฮือนเนาะ
น่วมน่วมหมดเลย
นี่ค่ะมีแต่หน่วยสุกๆแล้วนี่ แป๊บเดียวเนาะใช้เวลาเนาะก็สุกเร็วอยู่เด้ เนาะได้กินทุกปีค่ะแก้วมังกรอยู่โคกหนองนาของเฮา อันนี้แค่หน่วยนึงต้นนึงเนาะได้จักหน่วยละอีพอ
ได้ ห้าหน่วย
ห้าหน่วยค่ะต้นนี้กะ
ตัด
อันนั้นคือกันค่ะ
ห้าคือกัน
1 2 3 4 4 5หน่วยค่ะต้น
อืม
นี่ค่ะนี่หน่วยน้อยมันจะมีหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ปะป นกันไปเนาะก็เป็นธรรมศาสตร์เนาะผู้ใดมักกินนี่พอแก้วมังกรนี่น้องนุ่นนี่ กะบ่มักปลาเลยแต่ว่ากินตลอด <laughs> แบบว่าจังใด
เฮาปล่อยเฮาบ่ได้อันนั้น
มักเยอะค่ะ อร่อยอร่อยเด้อ สรรพคุณหลายได้เนาะแก้วมังกร นี่ ผู้ใดอยากเก็บเนาะอยู่บ่คะมาเด้อมาเด้อมาเก็บนำกันเด้อ จะมีมดดำเนาะ
หน่วยใหญ่หน่วยน้อย
โอ้ได้เป็น10หน่วยละ10กระยังละ
โอ้ยนั้นบ่ได้เริ่มนักแล้ว
เออเอาได้ไหนแบบนี้
<laughs> ใส่แบบนี้ขายขำหนึ่ง
โอ้
นี่เดี๋ยวหนูจะให้น้องเวฟเนาะเป็นคน
เอาน้องเวฟสวัสดีก่อน
ถ่ายกระหยัง
สวัสดี
นายสวัสดี FC พี่ซิมหน่อย
เออ ครับ
<laughs>
เก็บ
เก็บอะไรวันนี้
แก้วมังกร
เก็บแก้วมังกร
แก้วมังกร
อืม
น้องเวฟนี่ก็คือเป็นน้องของพี่จอยเป็นพี่ชายของน้องเวียเนาะค่ะ
สุกแล้ว
อันนี้ต้นนี้แค่2หน่วยเนาะหลังต้นกับดกหลังต้นกับมีสำนีค่ะ ประมาณนี้
คนละเดี๋ยวให้เอาหาพันธุ์อันนั้นมา ปลูกอีกเรื่อยๆ
คิดว่าจะหาพันธุ์อันที่มันเป็นสีแดงๆข้างในอะค่ะ
สีแดง
FC น้องสิรุมีพันธุ์แนะนำเหรอคะ
สีเหลือง สีแดงสีเหลือง
แนะนำได้เด้อเนาะผู้ใดปลูกอยู่
ที่เฮายัง
อืม
นี่มันกระโป่งขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวเฮาเก็บแล้วเฮาก็ได้อีกเพื่อกูแหละ
1 2 3 4โอ้ต้นนี้ก็4ค่ะ
กำลังใหญ่
แล้วก็ยังเขียวๆอยู่ก็มี
โอ้สุกแล้วสุกแล้ว
นี่อันนี้เนาะต้นนี้ก็ดก
นี่
นี่ค่ะ1 หน่วย
สุกแล้วครับ มันอันน่วมแล้ว ลูกมัน บีบได้แล้ว
เขาก็เอาไปแบบให้พี่น้องเนาะฝากญาติพี่น้องค่ะ แล้วก็กินเอง
นี่ กำลังเป็นอีกแล้วนี่
นี่ค่ะ แล้วก็ถ้ามันหลายๆนี่ก็ให้คุณยายขายเอาไว้ขายอยู่หน้าเฮือน ดินอุดมสมบูรณ์ค่ะอยู่โคกเฮา
บ ริ
ลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้จักหน่วยเนาะเดี๋ยวหนูจะนับให้เบิ่งเด้อเก็บแล้วก่อน1 2 3อาจจะเก็บมา4ต้นค่ะ จะเต็มแล้วเบิ่ง <laughs> จะเต็มกระยังแล้วค่ะเมื่อไหร่ยี่หอ
จะเต็มแล้ว โอ้ตัวนี้ดกขนาดเลยมากันนี่ยังบ่ทันได้สุกก็มี
ตัวซุกอยู่ทางหูนี่พอ
มีอันเดียว
ตัวซุกจะอยู่ทางพี่ค่ะ
กำลังสิสุกนี่ นี่
นี่
โอ้ดกดกตัวนี้ ต้นนี้
3หน่วยเนาะที่ซุกแล้วกลายต้นบักพริกบักเพชร
สุกแล้วมีแต่ลูกนุ่มๆ
เยอะ นักเลยบอเวฟ เออให้เวฟเอาไปวางเวฟเก็บออกวางไว้ตรงโต๊ะแล้วค่อยเอากระหยังมา ไป
มันเป็นอยู่ค่ะแต่ว่า มันอยู่นำกันกับใบมอนเนาะ
นี่
นี่เก็บแกะแดดเก็บแกะว่าซั่นแดดเลยมดดำ
โอ้หมดแท้ตัวนี้ หมด
มันหวานเห็นเนาะ เกี่ยวบ่ล่ะ <laughs> น่าจะเกี่ยวละนุ่นว่าในมีบนนี้คือหวาน
บ่ได้เอาเนาะหมด
เดี๋ยวทาน้องเวฟเอาไปเก็บหน่อยเดี๋ยวหนูจะนับให้เบิ่งให้ FC ได้เบิ่งว่าเราจะได้จักหน่วยมื้อนี้เนาะ นี่ค่ะกับผลผลิตจากโคกหนองนาของเราเนาะปลูกไว้ก็เป็น10 ปีจะก็ว่าได้แล้วเนาะค่ะเป็น10 ปีแล้วนี่ เครือนี่ สามหน่วยอันนี้เก็บไว้เดี๋ยวทานน้องเวฟเอากระยังมาเนาะเก็บกองไว้กองไว้
อันนี้ต้นนี้สี่หน่วยค่ะต้นนี้
นี่มันก็ยัง
นี่
มีหน่วยน้อยตุ่มขึ้นมา
2 3 4 5 6 7 8 หน่วยแล้วค่ะนี่เก็บไปสุดนึงเนาะเดี๋ยวจังไรสุดซุมนี้ใหญ่ก็เดี๋ยวมาเก็บอีกค่ะ
เก็บได้ตลอด ได้ตลอด มาดูต่อ
นี่ คุณอาโอ้ดกอีหลีค่ะต้นนี้เนาะ อยู่กับดินก็มีกับหมดโอ้ย
อยู่กับดิน
บ่แล้ว
นี่มันอยู่ในดินนี่นุ่นนี่มันอยู่ในดินมันเลย
โอ้ยมันเป็นแมงเนาะมดเจาะกิน
แมง มดเจาะ
ต้องปาดออกแล้ว
มันอยู่ในดินอย่าให้มันอันนั้นเด้อ อย่าให้มันอยู่ในดินต้องอันนั้นขึ้น
เนาะหายังมาอันไหมมายังเนาะ
เอาขึ้น ไม่มา ยกขึ้นนะ อย่าให้มันบางท่านก็ตัดก่อนก็ได้
บอด
ตัดอย่าให้มันลามถึงดิน นี่ พวกมันกินมันอยู่ในดินนะข้อเสียมัน
เอาออกอีกบดเลือกเอาไว้ให้มันกิน
อย่าให้มัน
ตัดเลยปาดแล้ว
เดี๋ยวเฮาสิตัดเลยตัวนี้ตัดเลย
โอ้มันก็เลยเป็น แมงเลยค่ะเบิ่งหมด กินก้อนเฮาแล้ว <laughs> ต้องหาอีหยังมานั้นไว้ นี่
เจาะ เดี๋ยวเฮาจ้างอันนั้นเอา
นั่นใส่ปุ๋ยอีหยังจังดกปานนี้
ตาหัวคนป่า21 74เด้อรับรองว่าสุดยอดดก
แม่นบ่
งาม
ทุกปีเลยเนาะมันออกหลายแบบนี้เนาะนั่น
ทุกปีเด้อออกมันเก็บได้ปีหนึ่งมันได้3 รอบผู้
ค่ะโลละเท่าไหร่คือเขาขายเดี๋ยวนี้
ตอนนี้โลละ30 บาท ถ้ามีขี้งัวขี้ควายก็ดีมาใส่ มันจะให้ มันสิออกตลอดเลย
ปุ๋ยธรรมชาติด้วยเนาะ
ปุ๋ยธรรมชาติเฮา พรวนดิน
บ้านลมบ่อยๆเนาะบรรยากาศอยู่โคกค่ะนี่
บรรยากาศดีมากเด้อมาเด้อ
นี่
มาเที่ยวเด้อ
<laughs> นี่ค่ะลมเมื่อ เป็นจังไดเนาะคลิปนี้ค่ะน้องนุ่นกับพา FC ทุกคนเนาะไปเบิ่งบรรยากาศสวนแก้วมังกรค่ะแล้วก็พาไปเก็บเนาะมีพี่พอกับน้องเวฟเนาะมาเก็บน้ำกันหลายคนแล้วก็มีคุณน้ามาบอกสูตรปุ๋ยพร้อมเนาะแล้วคนอาจจะแอบฟังไปแล้วย้อนกลับไปเบิ่งเด้เนาะ <laughs> เดี๋ยววันนี้นานๆจะซิมให้เบิ่งว่าแซ่บปะเลอค่ะนี่นานๆจะรีวิวให้เบิ่ง
หวานทะดุ อร่อย
อร่อยเลยนะ <laughs> กินสดๆ ตัดมากับปาดกินเลยค่ะ สดๆ จากต้นเลยเนาะ จากสวนเฮามีประมาณ 10 กว่าต้นเนาะ นั้น 12 ประมาณนี้ค่ะ กะ
12 ต้น
แม่น ล็อตแรกก็ได้ส่ำนี้แบบเยอะมากเนาะ ยังเหลืออีกหน่วยเขียวๆ หน่วยค่ะ แต่โป่งมาหน่อยนึงก็มีค่ะ หน่วยนี้แต่คุณยายจองก่อนค่ะ <laughs> คุณยายจะเอาไปขายเนาะ เดี๋ยวต้องหาติดตาม น่าจะโลละ 30 บ่นั่น
30 บาทตอนนี้นะ
ประมาณ 30 บาทนะคะ นี่ ผู้ใดมากินอยู่บ่
สี่ลูก 30 บาท
โอ้ สี่ลูกกับโลละตินะ
ถ้าลูกใหญ่ก็สองลูก
โอ้ นี่ค่ะ ของมักผู้ใดแน่นอนเนาะ แก้วมังกรเนาะ ผลไม้ก็มีทั้งอันแก้วมังกร มะกล้วย มะพร้าว
หุ่ง
เออ มะฮุ่ง
มะเขียบ
มะม่วง เออ มะเขียบ โอ้ หลายแนวค่ะ นาก็มี สวนยางเนาะ แล้วก็ โอ้ หลายแนวเลย
เลี้ยงปลา
แม่น เลี้ยงปูเลี้ยงปลา มีโปรตีนไปฮอด
เลี้ยงกบเลี้ยงหยัง
เออ ครบห้าหมู่เลยอยู่นี่ <laughs> โอเคค่ะ ถ้าผู้ใดมาคลิปนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กดซับสไครบ์ให้นำเด้อ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าติดตามเนาะว่าคลิปหน้าน้องนุ่นจะไปเฮ็ดกิจกรรมอีหยังเนาะ คลิปนี้บ่มีไอ้จอยกะ <laughs> แต่ละคนก็คือถ้าได้จอยได้หันเนาะ เดี๋ยวไอ้จอยต้องหาติดตามในคลิปต่อๆ ไปค่ะ แล้วก็อยากสนับสนุนช่องน้องสีนุ่นเนาะ ก็ดูโฆษณาอย่ากดข้ามนะคะ ก็ขอบคุณมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละค่ะ ก่อนไปก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงห่างไกลจากโควิดนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ โอเค วันนี้นุ่นจะนับอันนี้ว่าจะได้จักหน่วย เดี๋ยวเราจะเก็บลงตะกร้าก่อนเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 หน่วยน้อยนี่นะ <laughs> 11 เอาไปเป็นหน่วยแถมแล้วกัน 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ตะกร้านี้ 30 หน่วยแล้วค่ะ เดี๋ยวนับอันนี้ที่เหลือเนาะ เดี๋ยวพานานันเพื่อจะเอาตะกร้ามาใส่ <laughs> มันเกี่ยวกับทรงนะนะ <laughs> ความโป๊ะเป็นศูนย์อีหลี โอเค 30 อันนี้ 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 แล้วก็ 51 52 53 54 โอ้ ประมาณ 54 หน่วยเลยค่ะ ถ้าบ่นับหน่วยแถมนับ <laughs> เป็นทั้งหมด 54 หน่วยค่ะ ป๊าด FC ของหนูมีไผอยากกินนำอยู่บ่เนาะ เนาะ ดกอีหลีค่ะ อันนี้แค่ล็อตแรกซื่อๆ นะ <laughs> โอเคค่ะ แม้แต่ว่าพื้นที่อันของอันสวนของหนูเนาะ อาจน้อยได้ แต่ว่าเฮาปลูกหลายแนว เป็นแบบเกษตรผสมผสานค่ะ มีทั้งข้าว มีทั้งยาง มีทั้งเลี้ยงปลา มีที่อยู่อาศัย แล้วก็มีผลไม้อย่างให้กินตลอดทั้งปีเลยเนาะ เพราะมาอยู่โคกอยู่หยังนี่ ก็คือมีอย่างให้กินตลอดเนาะ นั่นบ่อดตายเลยค่ะ นี่มีกบพร้อมเนาะ บ่แม่นว่ามีแต่ปลาค่ะ มีทุกอย่าง อยากกินป่นกบก็ได้กิน ปิ้งกบก็ได้กิน อยากกินหมกเขียดก็ได้กิน หรือว่าอยากกินฮวกน้อยก็ได้กินเนาะ อย่างนั้นเคยไปจับไป อย่าลืมไปย้อนเบิ่งเด้อ หลายๆ คน
จีดุย อีนาง หาอีหยัง จีดุยดำ จีดุยขาว จีดุย จีดุย แล้วมันขึ้นฮอด มันได้งานประกาศมันขึ้นฮอด
เนี่ย อันนี้ก็ได้ มันลงดิน
จีดุยหนามเด้ออีนาง มันเป็นหนามนะ บ่นะ จีดุย จีดุย ถ้าสีดำมันเป็นพิษนะ นี่จีดุยดำค่ะ แล้วก็จีดุยขาว อีนาง แขวขาว